สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพากย์มังงะเรื่องฉินหนานขยะผู้แข็งแกร่ง สามารถไปติดตามเพจ ผู้แปลได้เลยนะครับ ผมก็อยากแปล ในดินแดนที่ศิลปะการต่อสู้และนักปราชญ์มีความก้าวหน้าอย่างมาก พวกเขามีความสามารถในการบินหายใจในน้ำเทคนิคที่พวกเขาใช้นั้นล้วนลึกลับและมหัศจรรย์ มีโรงเรียนศิลปะชั้นยอดมากมายในดินแดนแห่งนี้ โรงเรียนเมฆาน้ำเงิน โรงเรียนเมฆาน้ำเงินนั้นมีลูกศิษย์หลายพันคน มีพลังและอำนาจมากที่สุดในดินแดน โรงเรียนเมฆาน้ำเงินกำลังจะจัดงานใหญ่ เร่งมือเร็วเข้า งานแต่งของศิษย์ น้องหญิงเหลือเวลาไม่ถึงครึ่งเดือนแล้ว ถ้าช้าแม้แต่นาทีเดียวจะทำให้ได้รับผลกระทบทั้งหมด หลังจบงานแต่ง โรงเรียนเมฆาน้ำเงินจะมีพลังและอำนาจมากขึ้น เพราะตระกูลหลินมีหลินกงฉีนับว่าเป็นหนึ่งในอัจฉริยะที่มีไม่กี่คนในดินแดนต้าเหยียน นับอะไรตอนนี้ หลินกงฉีถือเป็นที่หนึ่งแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอน ครึ่งเดือนที่ผ่านมาตระกูลของราชวงศ์ฉินที่อยู่บนจุดสูงสุดก็โดนตระกูลหลินทำลายไปแล้ว มันเป็นเรื่องยากที่เชื่อว่านายน้อยตระกูลราชวงศ์ฉินจะถูก ที่ตระกูลที่ เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดใน โลกศิลปะตอนนี้เป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้น เฮ้ย นั่นใคร นั่นคือ เฮ้ย ก็นึกว่าใครที่แท้นายน้อยตระกูลฉินนี่เอง หืม เศษขยะของตระกูลฉินมาที่นี่ต้องการอะไร ข้าฉินหนานแห่งตระกูลฉินมารับดาบแห่งเพลิง เฮ้ย เจ้าเศษขยะ เจ้ากล้าตะโกนหน้าเขตโรงเรียนเมฆาน้ำเงินได้อย่างไร หลีกไป เจ้าเศษขยะนี่ ทำไมเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะเหมือนอดีต อยู่หรือยังไง ไอ้เศษขยะ ตอนนี้เจ้าเป็นเพียงเศษขยะที่ปราศจากการฝึกฝน รับนี่ไปซะ รับนี่ไปซะ ไอ้ขี้แพ้ ข้าฉินหนานจากตระกูลฉิน มารับดาบแห่งเพลิง จัดการมัน ออกไปซะ ออกไปซะ ข้าไม่ต้องการ ให้เจ้ามาสร้างความวุ่นวายที่โรงเรียนเมฆาน้ำเงิน หยุนปินหลัน เจ้าจะให้ข้ารออีกนานแค่ไหน ข้าจะไม่ไปไหนจนกว่าข้าจะได้ดาบแห่งเพลิงของข้าคืน เจ้าเศษขยะกล้าเรียกนางด้วยชื่อเลยเหรอ ฉินหนาน ข้าอยู่นี่ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ รีบดูเร็วเข้า น้องเล็กออกมาแล้ว พระเจ้า นางคือนางฟ้าบนท้องนภาชัดๆ แน่นอน นางเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดและมีความสามารถเหนือใครในดินแดนนี้ ฉินหนานแทบจะไม่คู่ควรกับศิษย์น้องหญิงเลย ก่อนจะเสียการฝึกฝนไป เขาได้แต่นำความอับอายขายขี้หน้าให้ตัวเอง ฉินหนาน เจ้าไม่ได้เป็นอัจฉริยะอีกต่อไปแล้ว เจ้า กล้าเรียกข้าด้วยชื่อของข้า สำหรับดาบแห่งเพลิง เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าทุกคนต้องการมัน ฉินหนาน เจ้าเก็บดาบเพลิงแล้วออกไปซะ เจ้ามันแค่คนขี้แพ้ ตอนนี้เจ้าไม่คู่ควรที่อยู่ข้างข้าอีกแล้ว 10 ปีที่แล้ว สำนักเมฆาน้ำเงินตกอยู่ในอันตราย ถ้าไม่ได้พ่อข้าเข้ามาช่วยไว้ สำนักเมฆาน้ำเงินของพวกเจ้าจะเป็นยังไง หลังจากนั้นพ่อของเจ้าเห็นว่าตระกูลข้านั้นแข็งแกร่งเลยส่งเจ้ามาตระกูลฉินเพื่อมาเป็นภรรยาของข้า นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาตระกูลฉินดูแลปกป้องพวกเจ้า แล้วยังให้ยืมดาบแห่งเพลิง ไม่คาดคิดเลย ตอนที่ตระกูล ข้ามีภัย พวกเจ้าไม่เคยให้ความช่วยเหลือ พวกเจ้าควรเป็นสำนักแรกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่กลับตรงกันข้าม หยุนปินหลัน นี่เป็นวิธีที่สำนักเมฆาน้ำเงินตอบแทนตระกูลฉินใช่ไหม ฮ่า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  ดี ข้าได้เห็นสำนักเมฆาน้ำเงินอย่างแท้จริงแล้ว และข้าได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้าหยุนปินหลัน ตระกูลฉินยังไม่ล่มสลาย จงจำไว้ ข้าจะนำดาบแห่งเพลิงกลับไป หลังจากนี้ไปเจ้ากับข้าจะไม่รู้จักกันอีกต่อไป ฉินเฟิง ฉิน หลินฉิงเฟิง อะไร ข้าไม่คิดว่าดาบแห่งเพลิงจะเปราะบางขนาดนี้ มันเหมือนกิ่งไม้ซะมากกว่า ครั้งแรกที่เจ้าทำลายพ่อข้าและทำลายลมปราณของข้า ตอนนี้เจ้ายังมาทำลายสมบัติของตระกูลข้าอีก ถ้าข้ายังไม่ตายข้าฉีกเจ้าให้เป็นชิ้นๆให้ได้ ไอ้ เจ้ายังฝึกอีกเหรอ หลังจากที่ข้าทำลายลมปราณของเจ้า ข้าว่าข้าลงมือกับเจ้าเบาไปหน่อย ข้าน่าจะให้เจ้านอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงเหมือนพ่อของเจ้า ข้าพูดถูกไหม นายน้อยฉิน ตอนนี้ดาบแห่งเพลิงได้กลับมาตระกูลฉินแล้ว มิตรภาพของตระกูลฉินกับสำนักเมฆาน้ำเงินจบลงแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตระกูลฉินจะมองสำนักเมฆาน้ำเงินเป็น ศัตรู ปล่อยเจ้านั่นไปจะดีเหรอ มันบอกว่าเจ้าเป็นศัตรูของมันเลยนะ แค่เศษขยะเจ้ากังวลเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า พูดถูกแล้ว ทำไมข้าต้องไปกังวลกับเศษขยะ ฉินหนาน ถึงเจ้าจะเคยเป็นอัจฉริยะที่เหนืออัจฉริยะ แต่นี้เจ้าได้เสียทุกอย่างไปแล้ว เจ้าก็แค่เศษขยะ ข้าคิดว่าเจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าเพิ่งทะลวงขั้นห้าของลมปราณแรกเริ่ม ท่านพ่อ ข้าขอโทษ ข้าไม่สามารถรักษาสมบัติของตระกูลฉินไว้ได้ ท่านพ่อ ข้าขอโทษ ตระกูลฉิน ข้าขอโทษ ลูกผู้ชายไม่ควรหลั่งน้ำตาง่ายๆ ถ้าหากเรื่องนั้นไม่ทำให้เสียใจ ข้าจะขจัดความชั่วร้ายทั้งหมดบนโลกใบนี้ และฆ่าคนชั่วทุกคน นั่นใคร เด็กน้อย ข้าฉินเจิ้งเป็นบรรพชนของเจ้า ออกมา อย่าทำเป็นผีมาหลอกข้า ถึงตระกูลข้าจะถูกทำลาย เจ้าก็ไม่สามารถทำให้ข้าเสียหน้าได้ ถ้าเจ้ายังมีความกล้าจะออกมาสู้กับข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ ถ้าเจ้าอยากเห็นข้า ข้าจะออกมาให้เจ้าเห็น เด็กน้อย ยังไม่รีบเรียกว่าบรรพชนอีก ท่านคือฉินเจิ้ง บรรพชนของตระกูลฉินของข้าจริงๆ ไร้สาระยังไม่รีบเรียก คารวะ บรรพชนตระกูลฉิน ข้าฉินหนาน ข้าน้อยได้ยินเรื่องของท่านมาจากท่านปู่ของข้า ท่านปู่บอกว่าหลายพันปีที่แล้วตระกูลเรามีนักสู้ที่หาเปรียบไม่ได้ ชายผู้นั้นดิ้นรนแล้วชนะผู้คนมากมายในเวลานั้น ชายผู้นั้นกลายเป็นตำนานที่ทุกคนต้องกลัวแม้กระทั่งได้ยินชื่อของเขา ข้าคิดว่าก่อนที่ท่านจะตาย ท่านได้ทิ้งจิตวิญญาณส่วนหนึ่งไว้ที่ดาบแห่งเพลิง ถูกต้องเจ้าเด็กน้อย เจ้าดูมีความสามารถ ข้าว่าเจ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี และความแข็งแกร่งของจิตใจที่สำคัญเมื่อผิดหวังกับผู้หญิง ท่านบรรพชน ท่านหมายความว่ายังไง ขจัดความชั่วร้ายทั้งหมดบนโลกใบนี้ และสังหารคนชั่วทุกคน เด็กน้อย เจ้ารู้หรือไม่สิ่งใดที่ช่วยให้ข้าชนะผู้คนทั้งหมดเมื่อหลายพันปีก่อน ดาบแห่งเพลิงและเคล็ดวิชาอาชูรา ข้าจะแสดงให้เจ้าดูเพียงครั้งเดียว เคล็ดวิชาดาบอาชูรา อย่าละสายตาแม้นิดเดียว นี่เคล็ดวิชาดาบอาชูราอาจจะเป็นวิชาชั้นสูง หรืออาจจะเป็นขั้นลึกลับ ไม่ มันต้องเป็นขั้นศักดิ์สิทธิ์ เจ้าหนูไม่มีความสำเร็จแม้แต่น้อยในตระกูลฉิน วันนี้ข้าจะช่วยเจ้า เจ้าคือบุตรแห่งอาชูรา พลังในสายเลือดของเจ้าจะกลายเป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ เจ้าหนูอย่าได้เปลี่ยนเลือดในตัวเจ้า ข้าจะไปไหนได้ เจ้าจะไปไหนได้ไกลแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเจ้าแล้ว มันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า ร่างกายสมบูรณ์แบบ ไม่ นี่มันไม่ใช่ภาพลวงตา ดาบแห่งเพลิงมันออกมาจากสัญลักษณ์บนหน้าอกของข้า เดี๋ยว มีออร่าของดาบออกมา แสดงว่านี่คือขั้น5ของการฝึกร่างกาย การบ่มเพาะแบ่งออกเป็น4ขั้นคือ แรกเริ่ม ตรัสรู้ หลอมรวม กลายเป็น 4 ขั้น ในแต่ละขั้นจะแบ่งออกเป็น9ระดับ ตอนนี้อายุ3ตอนข้าอายุ3ขวบข้าฝึกศิลปะการต่อสู้ และตอน16ข้ากลายเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุด ลำดับเคล็ดวิชาก็แบ่งเป็น4ขั้น ชวน ลึกลับ ศักดิ์สิทธิ์ และพระเจ้า ก่อนหน้านี้ตระกูลฉินมีพลังมากสุดแค่ขั้น5ของปานแรกเริ่ม อย่างไรก็ตามเคล็ดวิชาชูราอาจจะอยู่ในขั้นพระเจ้า ข้าสามารถมีพลังอันยิ่งใหญ่เพียงแค่ทำการบ่มเพาะในระยะเวลา5วัน หยุนหลานจง ตระกูลหลิน พวกเจ้ารอข้าก่อน ข้าฉินหนานจะไปคิดบัญชีกับพวกเจ้าทั้งหมด ตอนนี้ข้าต้องใส่เสื้อผ้าก่อนแล้วรีบกลับตระกูลฉินให้เร็วที่สุด